ครับท่านผู้ชมวันนี้พอเที่ยงมาเปิดคลิปอยู่กับคุณพ่อหยัดเนาะครับผมเนาะเป็นคนหนึ่งที่ฝันแม่นแห้งครับผมงวดที่ผ่านมาฝันว่าครูบาอาจารย์กระซิบใส่ข้างหู15โตเดียวแขนๆครับท่านผู้ชม ถ้าเป็นพี่เป็นน้องเป็น FC ทุกท่านคงจะมีโชคมีลาภด้วยเนาะครับผมเนาะเพราะว่าเพิ่นบอก15ก็ซื้อกลับไปกลับมา1551จังซี่เนาะแต่ว่าคุณพ่อหยัดบอกว่าบ่เอามันได้หน่อยเลยเอาศูนย์มาใส่เป็น015ก็เลยพลาดไปครับท่านผู้ชม พลาดไปเนาะพลาดอย่างใหญ่งวดนี้แม่บ้านเพิ่นซื้อหยัดคือกัน บอกว่าเพิ่นฝันแล้ว แต่ว่าเพิ่นเป็นคนขี้อายบ่กล้าเว้าครับผมเอากราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านมื้อนี้พอเที่ยงก็เลยจะพาพี่พาน้องไปสอบถามกับคุณแม่หยัด ว่าพ่อหยัดนี่เพิ่นฝันว่าจังไดแต่ได้ยินว่าเพิ่นฝันดีคือเก่าครับผม มีคนมากระซิบใส่หูอีก งวดนี้ได้3โตเลยครับท่านผู้ชม3โตตรงๆ หางเดียวโตเดียวครับผมแขนๆเรื่องเล่าวสิเป็นจังไดตัวเลขสิเป็นตัวใดเดี๋ยวพอเที่ยงใจพี่ให้น้องไปฟังจากปากคุณแม่หยัดเนาะครับผมเนาะว่าคุณพ่อหยัดนี่ฝันว่าจังไดได้เลขตัวใดมาฝากพี่ตอนน้องไปครับบ่หลายยายห่าง ไปฟังชัดๆจากปากคุณแม่หยัดพร้อมๆกันเลยครับผม
ฝันว่างานเนี่ยเขาฝันว่าเขามาบอกเพิ่นนั่น15เพิ่นไปแล้วว่ามันนั่นอันเพิ่นเอาศูนย์ใส่
เอาครับเอาศูนย์ใส่เนาะสวัสดีครับสวัสดีอีกคนครับสวัสดี
อืมศูนย์ใส่เลยบ่ถือ
สวัสดี
อีกครั้งหนึ่ง
สวัสดี
ค่ะ
ครับ
ครับ
แม่หยาสวัสดีค่ะ
ครับผม
เป็นหยังเอาศูนย์ใส่จังไดแม่
เพิ่นมันอันเพิ่นว่าเพิ่นเอาสามโต้มันบ่อันก็เลยเอาศูนย์ใส่
เป็น 015จังซี่บ่
โอ้
แม่เพิ่นซื้อ150
โอ
เออเพิ่นเอาศูนย์ใส่ทั้ง
้
เพิ่นบ่ซื้อ1551
หลัง เออเพิ่นบ่ซื้อ
ครับมันออก
อืม
เพิ่นบ่ซื้อสองโต้เพิ่นมักสามโต้
โอ้ค่ะ
ครับงวดว่าหันนั่นนะ
โอ้
แม่น
ฝันได้15อยู่แต่ว่าเลขเขาอั้นก็เลยโอ้
เอาศูนย์ใส่
บ่เอาดอก1551เอาศูนย์ใส่มันได้ 3ตัวหรอแม่นบ่
เออศูนย์ใส่สามโต
โอ
ครับ
้
อ๋อ
<laughs> เพิ่นให้มาซ้ำนั่นเนาะ
แต่ว่า เคยมาหาหนึ่งคุณพ่อเพิ่นจะบ่ค่อยฝัน
แม่น
นานๆฝันเทื่อหนึ่ง
แม่น
ถ้าฝันแล้วจะแม่นเลยแม่นบ่คะ
ฝันเพิ่นก็แม่นเจ้าก็ถืออยู่ที่บางหันเพิ่นน่ะใส่สามโต
ค่ะ
โอ
มันก็ถือแล้วเนาะให้ฝันว่า 15เนาะ
้ ครับ ครับ
โอ้เลขตัวเดียวงวดนี้เพิ่นฝันว่าจังไดก็คุณแม่หยัดเว้าให้ฟังหน่อยครับผมคุณแม่หยัดเพิ่นอยู่นำกัน
เพิ่นฝัน เพิ่นฝันว่าเพิ่นเขามาบอกเพิ่นอัน981เพิ่นว่า
เป็นผู้ใดครับผม
เพิ่นว่าเป็นผู้เฒ่ามาบอกเพิ่นเพิ่นว่า
ผู้เฒ่าเจ้าที่บ่
เออ บ่ฮู้แล้ว
เป็นแม่หญิงหรือผู้ชายครับผม
ผู้ชายเพิ่นว่า
เป็นผู้ชาย
เป็นผู้ชายลักษณะใดครับใส่ชุดหยังมาครับเนี่ย
แต่เพิ่นน่ะบ่ได้ว่าใส่ชุดนั้นชุดนี้เพิ่นว่าฝันว่าได้คุยกันน่ะเขามาบอกเพิ่นว่า
ใส่ชุดขาวหรือเป็นคนโบราณบ่ครับ
โอ้ได้นั่งคุยกันเลย
เออ
โอ้
จักสิจั่งใดแล้วงวดนี้จักต่องวดเนาะ
ครับ
แล้วเพิ่นสิมาบอกก็บ่จักแล้วบ่ฮู้จัก
อืม
แต่ว่าตามแม่หยัดว่าน่าจะเป็นเจ้าที่บ่ครับหรือเป็นพ่อแม่จังซี่นี่
บ่แม่นเป็นพ่อเป็นแม่เพิ่นว่าเป็นผู้เฒ่ามาบอกบ่แม่นพ่อแม่นแม่
แสดงว่าต้องเป็นเจ้าที่เจ้าทางเนาะ
เพิ่นได้คุยกัน แม่
ครับเพิ่นสิให้รวยตินี่เนาะครับเนาะ
เออ
เพิ่นสิว่าที่หนึ่งหันให้15ก็บ่ยอมกลับเอาบ่ยอมเอาสองตัวอยากได้สามตัวงวดนี้เอาให้สามตัวก็น่าเพิ่นสิว่าได้เนาะ
ครับ ครับ ครับพ่อเทืองครับแม่นครับ
เพิ่นบอกตัวใดก่อนนะคะ
981
981เด้อครับ
981
ท่านผู้ชม981ไปสัมภาษณ์คุณพ่อแล้วเราเป็นคนขี้อายแล้วบอกว่าเป็นกันเห็นกล้องแล้วบ่เว้าเลยแล้วมีแต่ว่าบ่ฝันบ่ฝัน
981 981ครับนี่เพิ่นนอนอยู่เดี๋ยวสิพาไปถามเบิ่งสองตัวเพิ่นบอกบ่ครับ
บ่
สองตัวเพิ่นบ่บอก
เพิ่น ก็ซื้อกลับซื้ออันนี้เอาติซื้อ
ตัดเอาเนาะแม่เนาะ
ตัดเอา
เอาในนี่เนาะค่ะเนาะ
ตัดเอาครับ
เก้า
981เดี๋ยวตัดเอา 8118 9119 8998จังซี่เนาะ
981 1 91 เออแม่น
หวยบ่แน่ได้ซื้อ 9 981 3ตัวเลยออกมา3ตัวยังได้หลายได้นี่
91 คือว่า
ครับแม่นครับ เนาะ เดี๋ยวสิพา
โอ้เนี่ยเพิ่นบอกมาจังซั่นเนาะบ่าวแอมเนาะบอก15มันบอก
จะ แม่น
ออกเป็น51อันนี้
เดี๋ยวสิพาไปหาคุณพ่อเพิ่น
ก็คิดอยู่เบิดมื้อเด้แฮ่งบ่ซื้อตัดเด้อ ซื้อไว้แล้วก็บ่ตัด
เนาะค่ะ
บ่กลับเอา
ได้ 15ตัวเดียวแคนๆหัน
เออ แม่น <laughs>
ต้องไปฟังจากปากคุณพ่อยัดว่าเลขสองตัวนี่มีบ่เนาะครับพ่อเทืองเนาะไปถามอีกครั้งขอบคุณครับคุณแม่ครับ
ครับ เดี๋ยว
ขอบคุณค่ะคุณค่ะ
ขอบคุณครับเดี๋ยวไปถามน้ำพยัดเบิ่งครับผม
หาประหยัดเบิ่งค่ะ
สวัสดีครับ ครับผม ว่าต้องหันซื้ออิหยัง
ว่าให้เพิ่น
ขี้
ก่อนครับ
แหน่
อายค่ะคุณพ่อ
หาหนึ่งบ่ได้ตัดเลนที่บ่ครับ คือบ่ตัดเลนนะครับคุณพ่อหาหนึ่งว่าหั่นน่ะนะ
บ่มักสองโตมันได้น้อย
มันได้น้อย
สองตัว
โตมได้หน่อย
โอ้ก็ย้อนไปว่าบอกสามตัวเนาะงวดนี้เนาะสองตัวได้หน่อย
ครับ ครับ
หลานว่ามันถือหลานชายยุงถือมันถือจักว่า10
ว่าซั่น
บาท
เพิ่นซื้อ10 บาท
ซื้อตัวใดซื้อตัวอีพ่อว่าแล้วนะ
โอ้มันได้หน่อย
ครับ
ร้านมาปีใหม่
โอ้ก็ย้อนเป็นเจ้าที่บ่ลุง
แต่ก่อนนี่เป็นพระ
คิด โอ้ก่อนเป็นพระแต่งวดนี้คิดว่าเป็นเจ้าที่หรือเป็นอีหยังครับ
ย่างมาสามองค์มาไป มา มีแม่ยิ่งนะยืนลัดทางอยู่สิตำมันนี่ไปผลักแม่ยิ่งนั่นออกเพิ่นก็ล่วงมากระซิบใส่หู
โอ้เพิ่นกระซิบใส่หู
เออ
15
อืม
แล้วงวดนี้ที่ว่าเป็นผู้เฒ่านี่เป็นเจ้าที่เจ้าทางนี่เป็นหยังครับผม
จักคล้ายๆ พ่อนั่นล่ะ
โอ้คล้ายๆพอ
พ่อ
ครับ
กระซิบใส่หูคือกัน
พ่อมากระซิบใส่หู
โอ้เพิ่นเว้าใส่หูเลยบ่ครับ เพิ่นเว้าใส่หูแล้วเพิ่นเขียนให้
เว้าใส่หู
เว้าใส่หู
เว้าใส่หูแล้วก็ย่างกายไปเสีย
อืม
ตัวไหนก็คุณลุงเอาเว้าย้ำให้ FC เพิ่นฟังเนี่ยตัวไหนก็ครับผม
เท่าคือข่อยเว้านี่ล่ะเฒ่า
ตัวไหนก่อนนะครับ
มันกลับกันมั้ง819
โอ
อ๋อ 819
้ เพิ่นบอก819
819เด้อครับท่านผู้ชมแต่คุณแม่หยัดเพิ่นฟังเพิ่นอาจจะซับตัวเลขผิดเนาะตามจริงตามต้องฟังจากปากคุณลุง
อืม
คุณแม่หยัดคุณลุงหยัดเอาครับผมพ่อหยัดแม่หยัด
แต่ว่าเพิ่นบอก 819 เนาะค่ะเนาะ
819
เพราะว่างวดก่อนบอก 15 บ่เอาเด้ มันได้หน่อยว่าซั่นงวดนี้เพิ่นเลยมากระซิบใส่หูสามตัวเลย
ครับ
ตรงๆ เด้อครับท่านผู้ชม 819 เด้อครับผม 819
เออ อย่าไปเชื่อหลาย
ครับเป็นแนวทางเนาะครับเนาะ
ความฝัน
มันเป็นความฝันเนาะลุงเนาะ เฮาก็ให้แค่เป็นแนวทางแม่นบ่ล่ะเนาะ
คือแล้วก็ฮู้เมือกันเลยนะ เอ้า คือไปเว้าแนวนั้นนะซั่นเนาะ ตัวเสียเงินอีกบ่ <laughs> คือก่อนก็เสียแล้ว ชุดนี้ยังสิมาเสียเติมอีก
เสียเงินจังได๋ก็เพิ่นให้ 15 ก็ซื้อ 1551 ก็ถืกแล้ว
บอกอยู่ค่ะ แต่ว่าหังบ่มักสองโตเนาะ
คือว่าบอกจนได้ถามว่า พระองค์นั้นอยู่ไสว่าซั่น ไปถามพระทางหน้าก็หลายบัดนี้ เพิ่นว่า ฮู้จักอยู่บ่ ฮู้อยู่ มันอยู่ไสล่ะ บ้านท่าพระ เพิ่นว่า
ครับ
แต่ว่ากับคุณพ่อนี่บ่ค่อยได้คุยกันหลายบ่ครับ
ครับ
กับพ่อที่เพิ่นมากระซิบบอก 819 นี่
บ่ ก็แต่เห็นมันก็ย่างมาก็บอก
สวัสดีครับ
โอ้
ก็พระคือกัน ครับ เพิ่นสิย่างมาก็สิตำไม่ออกก็เลยไปผลักออก ผลักแม่ออกนั่นออก เพิ่นมาเพิ่นก็บอกว่าแล้วก็ย่างหนี ย่างหนี ห้วย บอกเลยว่าท่านก็ความฝันน่ะก็นำเพิ่นไป ไปแล้วบ่เห็น เห็นแต่พระทางอื่น เต็มทางอยู่ ถามว่าพระองค์นั้นอยู่ไส
โอ้
ถามว่าอยู่บ้านท่าพระเนาะ
อ๋อ เพิ่นมาแค่ว่ามาเฉียดๆ กันแล้วก็บอกได้ครับท่านผู้ชม แล้วก็ไปเลย งวดนี้คือกัน พ่อลาวก็ย่างมาแบบว่าจะสวนกันจังซี่นะ ก็มากระซิบบอกใส่หู แล้วก็ย่างล่วงเลย บ่ได้หยุดคุยกันจังซี่นะครับท่านผู้ชม เป็นแบบเดียวกันกับเพิ่นมาบอก 15 เลย คล้ายๆ พระมาบอกเลย มั่นใจแล้วครับแนวนี้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ สามตัวเนาะ ถึงว่าจะให้เป็นแนวทางก็จริงอยู่ครับ แต่ว่าก็มั่นใจเนาะ
ค่ะ
819 ครับผม นี่เด้อครับผม
นี่มันเขาทะเบียนรถ อันนั้นร้านเคยอยู่
โอ้ ไปตรงกับทะเบียนรถอีก
ทะเบียนรถ โอ้ เคยอยู่นครพนม
ครับ
มามื้อนั้น
เอาเอ็นลงให้ผมจังได๋นี่ นี่เด้อครับผมท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้เบิ่งเด้อ 918 นี่แม่หยัดเพิ่นเว้าผิดครับผม เพิ่นเรียงเลขผิด ตามความเป็นจริงนี่ คุณพ่อหยัดเพิ่นฝันนี่ พ่อมากระซิบบอกใส่หูนี่เป็น 819 ครับผม 819 ตัวเดียวแขนๆ เลย ไผชื่นชอบก็แคปหน้าจอไว้เบิ่งครับผม มักกะจัด ขัดให้เบิ่งเพื่อความสนุกสนาน แต่ว่าท่านใดที่เข้ามาชมคลิปนี้ ขอให้มีโชคใหญ่ครับผม ให้ถืกสามตัวตรงๆ กับคุณพ่อหยัดเนาะครับผมเนาะ ได้มีเงินมีคำ ได้จับเงินแสนเงินล้านกันสุผู้สุคน คลิปนี้พ่อเทืองขอตัวลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า แต่ว่าอย่าฟ้าวไปไสเด้อครับท่านผู้ชม พ่อเทืองมีของดีมาฝากพี่ตอนน้อง เป็นสีผึ้งน้องช้าง ขอบคุณหลายๆ ครับคุณพ่อ ขอบคุณหลายๆ ครับ
ครับ ขอบคุณครับ
สีผึ้งน้องช้าง พุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์ เมตตามหานิยม ค้าขาย เรียกเงินเรียกทรัพย์ หรือว่าโชคลาภ ตลับสีขาวจะเป็นตลับสีผึ้งน้องช้าง เมื่อวานนี้พ่อเทืองเดินทางไปหาปู่ ปู่ให้ตะกรุดมา ในตะกรุดนี้จะเป็นเครือเขาหลง เครือเขาหลงดีแนวใด ไผมีติดตนติดตัวไว้จะเกิดบารมี แม่ยิ่งเห็นแม่ยิ่งฮัก ผู้ชายเห็นผู้ชายหลง หรือว่าเอาไปซอยค้าซอยขาย เคยมี FC เพิ่นบูชาไปแล้ว เพิ่นโทรมาบอกพ่อเทือง แต่ก่อนเบิ่งแต่เขาเจ้าขายพ่อเทืองเอ้ยว่าซั่นพอได้ไปแล้ว ขายของดิบขายของดีขึ้นทันตาเห็น เอาเนาะครับผมเนาะท่านใดจะเอาไปซอยค้าซอยขาย เดี๋ยวไปฟังรายละเอียดชัดๆ จากปากปู่ได้เลยครับผม
วัตถุมงคลที่นี่สิว่าน้องช้างเลยมีความคิดคุณคุยกับหลวงปู่ขี้หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญว่าลูกขออนุญาตเฮ็ดน้องช้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนไปบ้านที่เฮือนก็ในรถก็ดีที่เป็นสีมงคลทำมาค้าขายก็บ่ได้ตกต่ำมีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องช้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าช้างมีคุณคนบ่เข้าใจสิไปเชื่อแต่ว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดีเขาเองของเขาในตัวของเขาเองอันนี้น้องช้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูประหลาดก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่าลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปที่เหนือที่เหนือไปมันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องช้างอย่างเดียวก็คือสิบ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่าไปได้หนังช้างมาไปได้งาช้างมาลูกจะมาลดผสมต่อให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
มีพุทธคุณมีโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถบ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใดก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เลยได้มาเฮ็ดวัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีน้องช้างมีหนังช้างมีงาช้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูมต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูมคือตูมฟูมก็เลยเอาฝากตูมมาเอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ครับ ครับ อืม ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อ ปากตูม
บานพ่อตาปนบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีกฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อเอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูนนี่มันใบคูน
โอ้ ว่าสิถามอยู่ครับผมนะ <laughs> เป็นพระพุทธ เป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ
อื
นี่เป็น
ม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องช้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งิ้วดำมีตำนานมากันผีกันสางกับบ่ลงอยู่ในน้องช้างคือไม้งิ้วดำเสียมาเห็ด
ครับ
จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องช้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำราอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เทื่อสิได้108จบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้ คืออาจารย์ที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้102 ปี อยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก ทายไป สองปู่รอด วัดกุดคูน ปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
สามปู่เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนให้คนมั่งมียุคจริงสว่างคือกันมันจะทิวดูครับ
ครับ
นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์วิโรจน์รัตนบลคือปู่รอดทงศรีเมือง นี่มันบวกสายได้บาน
ครับ
เพิ่นมาจากสายสายบานเด้ออย่าโยมเอ้ยปู่รอดมาจากไสปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปู่รุ่น สมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา